ไอ้ฟุกหายไปอะเต๋า หายไปนานแล้ว พี่หาฟุก
ไอ้ฟุกเหรอ ทุกคืนก่อนหนูยังเจอมันอยู่เลย
บอกให้มันทำอาหารหน่อยดิทุกวันอังคารเนี่ย
เดินอยู่แถวเนี้ย ทุกคืนอ่ะ มันไม่หายหรอกวันดีคืนดีมาเนี่ยพี่จ๋า จ๋าวันดีคืนดีมันก็ปั่นจักรยานมา
ไปได้จักรยานที่ไหนมา
ไม่รู้มัน
จ๋าถ่ายภาพนิ่งด้วยนะ
ที่อยู่เนี่ยทุกคืนอ่ะเห็นเดินทุกคืน บางวันยังเดินดมกาวอยู่เลย แหม บอกว่ามันหายไปไหนมันก็อยู่เนี่ยทุกคืนเรามองไม่เห็นเองอ่ะ
เดี๋ยวไปดูเมนูวันนี้คืออะไรคะ
แกงส้มผักรวมค่ะ
แกงส้มผักรวมปลาแล้วก็มีปลา
มีปลา
ปลา ปลาป่น
ปลาป่นค่ะปลาป่น
อ่า
ส้มผักรวม
นี่นะคะ
อันนี้ข้นมาก อันนู้นยังไม่ข้นเลย
คน ทำทั้งหมดสามร้อยชุดนะคะ
อันนี้ต้มเพิ่มนะคะอันนี้
ผักผักรวม ใครอยากชิมฝีมือพี่เล็กก็มาได้ บริเวณตรอกสาเก หลังโรงแรมรัตนโกสินทร์นะคะ
ไม่สบายด้วย ไม่สบายด้วยไม่เจอ
ช่วยดูพี่เล่หน่อย ให้คนมีบัตร
ไม่สบายด้วย
แต่จะวัดไข้ด้วยใช่ไหม เราก็จะมีการตรวจวัดไข้นะคะ แล้วก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์
ไม่ก็แถวเดียวกันไม่สบาย
เพื่อนยังไม่มาเลยไม่รู้เพื่อนจะมาหรือเปล่า
สวัสดีค่ะ ได้บัตรยังจ๊ะ ได้บัตรแล้วใช่ไหม เอาไปต่อแถวนู่นเลย บัตรอยู่ที่เท่อะจ้ะ
ไม่มา ต้องรอพี่แจ็คมานี่
อ่ะนั่งเลย
นี่ไง เราไม่ต้องเข้าแถวเราก็ใช้บัตรเนี่ยเอาได้
นี่คุณลุงได้ยังอ่ะ คุณลุงได้บัตรยัง ได้แล้วโอเค จ้าจ้าหนูไม่ว่าอะไร <laughs> กลัวเดี๋ยวไม่ได้บัตร เดี๋ยวจะหมดก่อน ถ้าใครมีบัตรก็คือได้กันทุกคนค่ะ
เดินมานั่งนี่ขาไม่ดี
ค่ะ ได้ได้ คุณลุงอยู่แถวไหนคะเนี่ย
อยู่งามวงวานนู่น
แล้วนั่งรถมา
นั่งรถมาสายเจ็ดไปมาตรงนี้
แล้วหนูอยู่ไหนคะ โอ้โห ลุงนั่งมาประจำป่ะคะ
มามาทุกวันอังคารเลย
มาทุกวันอังคารเลย ทำไมหนูไม่คุ้นหน้า
เมื่อ
คนเยอะไงหนูเลยไม่เห็น
มาเออมันมามัน ของใส่ถุงให้ลุงเรียบร้อยทุกวันอังคารเลยลุงขาไม่ดีเดินไม่ไม่ค่อยเก่งเลย
อ๋อ อ๋อแล้วปกติวันอื่นคุณลุงไปรับที่อื่นด้วยไหมคะ
ก็มีเก้าหน่วยคุณครูเบนซ์อย่างนั้นนะแต่ว่ามาอังคารมาทุกทุกวัน
อ๋อ
หนูขอตามพี่ไปได้ไหมคะหนูมาจาก
อังคารเลย
ได้
ลุงมาทุกวันอังคารเลย
รัฐศาสตร์พี่ขอข้อมูลจากพี่ค่ะ
อ๋อ ได้ค่ะ คุยได้ คุยกับคุณลุงได้
คุยได้คุยได้เลย
คุณลุงเขาบอกมารับทุกวันอังคาร
วันอังคารที่แล้วก็สัมภาษณ์ไปแล้วเหมือนกัน
อ๋อ
มาทุกวันอังคาร
ได้
ทีนี้
คุณลุงเขาอยู่ตั้งไกล
ลุงคนใต้คนภูเก็ต
อ๋อหนูก็คน
อ่า
แต่มาอยู่กับลูกสาวเออนั่นก็นั่น
ใต้
อ๋อคนใต้
ได้จะ
คนใต้เหมือนกัน
เออก็จะสัมภาษณ์กันแล้วก็รู้กันแล้วเออ
ไอ้ต้องแหล่งใต้ แหล่งใต้เลย
เออไม่ต้องแรงแบบ
หนูพูดไม่เป็น
แรงใต้เลย
<laughs> พี่ตุลสวัสดีค่ะ
เออ
คุยได้เลยค่ะ คุยกับลุงได้
นี่มา
อ่ะเจ้าหน้าที่คุมแถวเรามาแล้วตัวจริง <chuckles> พี่ตุลนะคะ เจ้าหน้าที่คุมแถว
โอ้เดี๋ยวตกนะ
แจกบัตรเหมือนเดิมนะพี่ หนึ่งบัตร พี่วาดใครตัดผมให้
อ๋อไปตัดที่นู่น
ไม่มีบ้านอยู่อยู่กับอยู่กับ
ตรงข้าม ศาลเจ้าพ่อเสือ
นี่ทั้งตัดทั้งโกกเลยป่ะ
ไม่
โกกป่ะเนี่ย
แต่ว่าอ่า
ทำไมดำๆผม
นี่นี่เรา
นึกว่าไปโกกผมมา โอ้โห พี่ว่าตัดผมใหม่ เขาคิดตังค์เราไหม
แปดสิบ
แปดสิบบาท อ๋อ
คือใคร
แล้วพี่วาด
แต่เจ้านี้ไปตัดมานานแล้ว
พี่วาดก็มีตังค์อะเด็ทั้งนั้นอะ
ไปสิบเอ็ดไป
ก็มีก็
นะ
คนนู้นให้คนนี้ให้มั่ง
คนนู้นให้คนนี้ให้
เคย
อิสระชนไม่ให้ <chuckles> อิสระชนไม่ให้
อ๋ออันนี้ก็ให้เป็นบางครั้ง
อ่า
ไม่ใช่ว่าจะให้
ตลอดเวลาไม่ได้ใช่ไหม
โดยที่ว่าไม่รู้เรื่อง
อืม
ต้องให้เป็นแบบมีสาระ
พี่วาดพาปุ๋มไปตัดบ้างนี่ได้ไหม แล้วพี่วาดออกตังค์ให้ได้ไหมไม่มีตังค์ <chuckles>
ไม่ไม่ไม่บัตรประชารัฐ
เนี่ยพี่วาดทุกวันอังคารก็จะใส่เสื้อ มูลนิธิอิสระชน
บัตรผู้สูงอายุ บัตรผู้สูงอายุแปดร้อยแล้วก็ก็ลุงแล้วก็เป็นข้าราชการกัน ก็ได้หมดแต่คนเทศบาลเงินสเปียและบอกว่าบอกว่าก็เป็นได้เงินคนจริง ไม่ว่าเสือให้บัตรไอ้ไหน ฮะ
ฮะ
ไม่รู้
เจ้าภาพเขาถามว่าพระแก้วเท่าไหร่ แล้วพี่โค้ชก็ไป
อ้าว
ยืนตรงนั้นไง ยืนตรงไหน บอกว่าหน้าศาล
ห้าโมงครึ่งใช่ปะ
เออแป๊บหนึ่งค่ะ
อีกอีกแป๊บหนึ่งพี่
น้ำพร้อมหลอดนะคะ คาทาสุกแล้ว เดี๋ยวไว้ที่ร้อนร้อนใหม่ๆตั้งตั้งตรงโต๊ะฟ้านี่ก็ได้
ระวังนะต้นน้ำ <chuckles> เดี๋ยวจะโดนของร้อน
ให้นั่งตรงนั้นก็ไม่นาน เมื่อกี้คัตเตอร์อยู่กับใครเอ่ยคัตเตอร์ พี่แอลมีคัตเตอร์เปล่า ตัดกะ
ขออะไรนะ บัตร
แมส
แมส แมสเหรอ เดี๋ยวหาก่อน อันเดียวใช่ไหมครับ อ่ะ
จัดจัดขอจัดเซตก่อน นะคะช่วยกันพี่จัดเลยเนาะ ไปได้ตรงนั้นก่อน ใส่กับข้าวใหม่ที่ลงให้ได้ ไม่กัดไป สี่อ่ะ มีค่ะค่ะจะให้เขาไปก่อนจะนี้
ตรงนี้ยังไม่ติดไม่มีมันอยู่หน้าศาลเนี่ยศาลอาญา
จ๋าเอ้ยจ๋าไปไหนจ๋าเรียบร้อยแล้วจ๋า
อันนี้ให้ใครอ่ะ อันนี้ก่อนใช่ไหม
จ๋า
เขาไลฟ์เอาเลยค่ะ
พี่ไม่พี่พี่ค่ะ
อ๋ออ๋อใคร
อ่ะอ่ะ สี่คนใช่ไหมจ๋าจ๋าบอกเลยคนไหน
เอาบัตรคืนด้วยนะคะ ขอบัตรคืนด้วยนะคะ เอายายไม่ได้ถือบัตรเหรอคะ โอเค
ไม่ไหว
ต้องจ๋าต้องเอาบัตรออกอันนึงนะ เพราะยายไม่มีบัตรเมื่อกี้ บัตรอยู่ที่ใคร
เอามาเอามา
ดึงออกอันนึงไม่งั้นเดี๋ยวไม่พอ
ค่อยๆเดินค่ะลุงค่อยๆเดินค่อยๆเดินค่ะ ค่อยๆเดินค่อยๆเดินค่ะทานให้อร่อยนะลุง
จะเริ่มแล้วนะคะ
พี่เลย
ปึ๊บ ปึ๊บ เอาบัตรคืนด้วยนะคะ บัตรคืนลงตะกร้าเลย เมื่อกี้ยังหลับอยู่เลยเนาะ เมื่อกี้ยังหลับอยู่เลยเนาะ เราก็ไม่ลืมกัน เราก็ให้บัตร เห็นไหม นี่คนนี้เขาต่อคิวมาตั้งแต่เมื่อคืนนี่ ใช่ไหม ต่อคิวตั้งแต่แต่เมื่อคืน <chuckles> เขาอยู่ตรงนี้ <chuckles> โอ้โห เสื้อสวยสวย
กางถุงไว้นะคะกางถุงไว้เลยกางถุงไว้เลยจะได้ไม่ช้า
พี่รุ้นเห็นไหมเสื้อแกสวยไหมล่ะ
อ่าลุงใส่เสื้อสวยกางถุงไว้นะคะ
<chuckles>
เจ๊ขอบคุณครับข้าวต้ม
เดินจ้าจ้าเดินไปเรื่อยๆเลยเดินไปเรื่อยๆเลย
ปั่นปั่นไปขายต่อได้นะ ได้
ค่อยเดินนะคะเดินทุกคนค่ะ
ขอบคุณมากผู้ว่า ยังไงสบายดี
ค่อยๆเดินนะ ไม่ต้องไม่ต้องชิดกัน ห่างๆกันก็ได้ คืนบัตรด้วยจ้า
ครับครับ
หยุดแป๊บหนึ่งหยุดแป๊บหนึ่งค่ะ
แถวปล่อยมาเลยค่ะปล่อยมาเลย
ค่อยๆเดินนะคะ ค่อยๆเดินห่างกันนิดนึง ค่อยๆเดินห่างกันนิดนึงนะพี่เนาะ เว้นระยะห่างกันนิดนึงนะคะ เพราะเดี๋ยวเข้าไปข้างในแล้วเดี๋ยวก็ ชิดกัน ค่อยๆเดินห่างกันนะคะ ไปขนอะไรมาคะเนี่ย <chuckles> ค่อยๆเดินนะ ไปห่างๆกันได้ แล้วแขนไปโดนอะไรมาคะเนี่ย แขนโดนอะไรมา เอ้าเหรอ หมาที่ไหนกัด
ก็หมาสองตัวเนี่ยหยอกเล่นกับมัน
โอ้ไปเล่น นี่เห็นไหม เล่นกับหมา หมากัดเลย
เสียเก้าร้อย
โอ้โห เสียเก้าร้อยนะนี่ โดนแผลหมากัด เดินห่างๆกันนะคะพี่ คืนบัตรด้วยนะคะ คืนบัตรลงตะกร้าไปเลย โอ้ สวัสดีค่ะคุณ
สวัสดีครับ คุณ
Hello how are you?
I'm I'm fine thank you and you?
โอ้โห วันนี้ดูผมไม่ธรรมดา
ตกท่อมา
<chuckles> ตกท่อ ท่อที่น้ำมันตกกระปรกใช่ไหม <chuckles>
เฮ้ย
อะไรใช่ด้วย
ใช่ อะไรวะนั่น
ค่อยๆเดินนะคะ อย่าชิดกันเนาะ จะได้ไม่ออ คืนบัตรด้วยนะคะ
เว้นระยะใจเย็นๆครับ เดี๋ยวก่อนครับ เดี๋ยวก่อนครับ เว้นระยะ อย่าชิดกันมากครับ เว้นระยะหน่อยครับ
อย่าลืมบอกคืนอันนี้เนาะ ค่อยๆ ค่อยๆ ค่อยๆเดิน <chuckles>
ค่อยๆเดินครับ
อ่ะทยอยทีละหนึ่ง ทีละหนึ่ง อย่าลืมคืนบัตรนะ คุณลุงบัตรค่ะ คุณลุงคืนบัตรยัง คุณลุงมีบัตรไหม บัตรอยู่ไหนคะ บัตร บัตรแบบเนี้ยค่ะ อ่ะเอาออก เอาออกคืนด้วยค่ะ บัตรอะค่ะ บัตรแบบเนี้ย คุณลุงบัตรมีไหม
มีบัตรไหมครับ
มี
อยู่ไหนคะ
อยู่ในกระ
อ่ะ
อ่ะไม่ต้องคืนด้วยลุง บัตรแบบเนี้ยค่ะ บัตรแบบนี้ต้องคืนตรงนี้ลุง ลุงหาก่อนเร็ว ลุงหาบัตรให้หนูก่อน นี่ไง นี่ไง ใช่ไหม อยู่ไหน
อย่าไม่ต้องรีบครับใจเย็น
เขาต้องเอาคืนเพราะว่าหนูจะต้องไว้ใช้อาทิตย์หน้านะลุง
ครับ
ดูดูให้หน่อย
ๆเขา
สรุปคือแซง อ้าว ตายแล้ว
ค่อยๆครับใจเย็นๆครับ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องเร่ง
มันต้องหักออกใบหนึ่งแล้วว่ะ บอกเต๋า เต๋าเป็นคนดูบัตร บอกเต๋าออกใบหนึ่ง
เต๋าคือคนไหน อ๋อ เต๋าคือคนนู้น
เต๋าดึงออกใบหนึ่ง ดึงออกใบหนึ่งเพราะว่ามีลุงแซงคิวไป
สามเจ็ดจุดสอง สามเจ็ดจุดหนึ่ง มัน ใจเย็นๆครับ อย่าอย่าค่อยแป๊บนึงครับ อย่าเพิ่งเดิน
เอาลุงมน สวัสดีค่ะ
เอา
ไม่เจอกันตั้งนานลุง
เอาไม่ได้เจอกันนานเอา
แล้วลุงไปไหนได้ไปทำบุญไอ้ทำที่อัมพวายัง?